และนี่คืออาหารที่ถูกขนานนามว่าเหม็นที่สุดในโลก ว่ากันว่าอาหารชนิดนี้ถ้าคุณดันเผลอเปิดออกมาจะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นไม่ต่างอะไรกับโดนคำสาป เพราะนี่คือ Surströmming หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ปลาร้าสวีเดน Surströmming ภาษาสวีเดนแปลว่าปลาเฮริงเปรี้ยว มันคือปลาเฮริงจากทะเลบอลติกที่หมักในน้ำเกลือ ซึ่งเป็นอาหารดั้งเดิมของสวีเดนตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ที่มีมายาวนานนับร้อยปี แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ปลาหมักธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะเขาหมักจนเกิดกระบวนการหมักแบบไม่สมบูรณ์ หรือพูดง่ายๆ ก็คือปลาเน่าดีๆนี่เอง เคล็ดลับความเหม็นของ Surströmming อยู่ที่กระบวนการหมักในถังไม้ ซึ่งจะปล่อยให้แบคทีเรียย่อยโปรตีนในเนื้อปลาออกมา ทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์และกรดบิวทริก จนเกิดสารเคมีที่กลิ่นแรงสุดขั้ว ถ้าถามว่ามันเหม็นแค่ไหน ต้องบอกว่าเจ้านี่เหม็นกว่าปลาร้าอย่างน้อย10 เท่า กลิ่นเหม็นไม่ต่างกับไข่เน่าหรือขยะเปียกที่ทิ้งไว้กลางแดด3 วัน คนที่เคยเปิดกระป๋องมันครั้งแรกบอกว่ามันเหมือนระเบิดกลิ่นที่พุ่งเข้าจมูกทันที ถ้าเปิดในที่ปิดคุณอาจได้กลิ่นติดตัวไปอีกหลายวัน แม้แต่สายการบินบางแห่งยังแบนไม่ให้ขึ้นเครื่อง เพราะกลิ่นมันกระจายตัวเร็ว และทำให้ผู้โดยสารคนอื่นอาจหมดสติได้เลยทีเดียว คิดดูจะเหม็นขนาดไหน ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพชัดๆ เจ้านี่ก็เหมือนบอสใหญ่ของอาหารหมักทั้งปวง ส่วนปลาร้าก็เหมือนลูกกระจอกที่ยังพอคุยกันรู้เรื่อง กฎเหล็กในการกิน Surströmming 1. ห้ามเปิดกระป๋องในบ้าน เพราะกลิ่นจะทำให้บ้านคุณกลายเป็นเขตอพยพ 2. เปิดกระป๋องในน้ำเพื่อป้องกันกลิ่นที่พุ่งออกมาตอนเปิด และ 3. กินกับเพื่อน ถ้าคุณกินคนเดียวอาจไม่มีใครเชื่อว่าคุณรอดมาได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนที่กล้าบ้าบิ่นที่สุดในแก๊ง เพื่อเขาจะอยากลองหรือหนีไปไกลจากคุณทันที